ก็เป็นเขตวัด
พูนวัดอยู่พุ่น
มันเป็นที่อภัยทาน มันเป็นเขตอภัยทาน ไม่ใช่วัด แต่เป็นเขตอภัยทานบ่ถอดไฟให้เรานอนเหรอ
ถอดบ่ไฟ มันเหลี่ยมตา
ถอดเฮ็ดหยัง
อุ้ยอยากกินนม นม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 เล็กตะซอยบ่
ไวตามิลแลคตาซอยมันสิมาเป็นขวดจั่งใด
เป็น
มันเป็นขวดไอ้พลาสติกแลคตาซอยอะ แต่ไวตามิ้ลอะมันเป็นขวดแก้ว
หือ
เกี่ยวอยู่ติ
เอาเอ้ยคือหมานแท้โอ้ยมาได้ถ่ายคลิปเนาะโอ้ยไปขอเงินพอได้สองพันมานะ
แล้วจะไปช้อปปิ้งเหรอ
เอากล้อง
ใส่ฮอดปีใหม่ ปีใด ปีใหม่ใด ปีใหม่ใด
บาดเป็นหมานแล้วแม่
ได้ได้โอ้คือหวานแท้
ไปขอพ่อจูได้สองพันสันใส่ฮอดปีใหม่ได้สัน
เลี้ยงในเด้อ
เป็นจั่งใดเราคือไปหลงคารมมัน
เลี้ยงขนมเซเว่นในเด้อจ้า ดีดีดีมามาเก้มา
แล้วให้ไปช้อปปิ้งแล้ววะ
ช้อปปิ้ง
เมียน
รู้จะพามาใจเด้
แม่บีกางเกงงามๆอยู่ข้างนอก
อยู่ใส่จ้ะ
นั่นข้างนอก
มีร้านเดี๋ยว
ไปเบิ่งของ
ไอคิวเราไปไหม ไปดูร้าน
เชื่อแม่หน่อยไปไปดาวมาให้อุ๋งอิ๋งแล้วกางเกงยีน
ต้องได้ดาวเลยบอกถึงกับต้องได้ดาวเลยดิ
แม่ ไปดาวใหม่แล้ว
เขาเขาไปช้อปปิ้งอันเขาได้เงินแล้วแม่นเพราะว่า
มาแล้ว
ถ้าต้องคัด
อันพี่มอนไปบ่ได้เพราะว่าเอามาจ่ายค่ากางเกงนั่นเอาจะบาทละนั่น
ร้อยหนึ่งจ้า
ไป
เอาไป
มื้อนี้มีตลาดเดี๋ยวเพิ่นไปช้อปปิ้ง
ไปเลย
ว้าสวรรค์พี่น้องทั้ง
หลายแห้งลังมาทำผีลุบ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 อยู่
หนองคาย เตือนเดียวเพิ่นขายถือจิเต็มแล้ว
เอาละอินอันนี้อหย่างเนี่ย
น้ำหอม
อันนี้สองสีเอง
อีหยังน่ะ
น้ำหอม น้ำหอมขวด
บีบอยากได้ได้บ่นี่หอมบ่
หอม
มันหอมบ่
หอมและมีขวดเดียวด้วย
มันแพงบ่
บ่แพงสองร้อยห้าสิบ
มันใหญ่บ่
มันไงบอ
บ่ใหญ่
ใส่เปิดเบิ้งใส่
มันบ่ใหญ่
ได้ลอง
ขอเบิ้ง
ฉีดได้บ่
เด้
ใส่ใส่ให้เฮาดมเบิ้งแหน่
นี่เดี๋ยวกำลังกำลังเบิ่งเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกนี่ไง
บ่ให้เฮาดมเบิ้งแหน่มันหอมบ่
มันแพงบ่
อุ้ยหอมตัว เดี๋ยวลองมาก่อนเด้อ
ใส่สีดเบิ่งแล้วมันสีหอมคือจังวังหันบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองฉีดเบิ้ง
โอ
มี
้
ฉีดอีหลี
นี่ร้องได้ด่านี่ร้อง
อ๋อคันลอกกันเลย
โอ้ย
ได้ยังหอม
เป็นได
หอมหอมเดี๋ยวลองสีดีก่อนบไดิกิน
ไอ้แม่เบิ่งหน่อย ไอ้แม่เบิ่ง
ได้กินแต่ปลาแดกว่าตอนเนี้ยต้องพร้อมกินปลาแดกบ่
โอ้ยหอมเด็พี่จีลองบ่
เอาใส่กระเป๋าไว้ลูก
มีหมองเก็บบ่ป่ะเจ้มีหมองเก็บละบ่เดี๋ยวเฝ้า
อะ โอ้ยมาเอากล่องมาเอากล่องมา
มีหมองเก็บบ่
บาทคนละเท่าบาท
จ้า
มีคนเดียว มีคนเดียว
เพราะว่าอุ๋งอิ๋งน้ำหอมมันเบิด
เอาอันนี้เอานี่ไว้ก็ได้
มีคนเดียว
บอบอบอมันเป็นหยัง
มีคนเดียว
จ้า
เอาไปโหลด
มันมีอันนี้เลย
มื้อนั้นแม่มื้อนั้นแม่จอยเห็น
บ่แม่ไปเบิ่งมันมี
มีอยู่ มีอยู่
แม่จอยอะซื้อมาให้
มีกินนกแก้ว
อุ้ยนกแก้ว เอาอยู่
ไม่ดีใจกินนกแก้ว
นี่อันนี้ล่ะเป็นขวด
เรือบ่เรือบ่
ที่เหลือก็เป็นหยัง
เป็น
ที่เหลือเป็นโอ่งบ่
เป็นโอ
มันกระโดดลงเลย
มีสีขา
ไปเบิ้งตัว
มีสีขาอยู่
ที่ต้องใช้แบบเคลือบได้ไหมบี
มีสีขา
ใส่ถังแล้วก็โดดลงไปแล้วก็ขึ้นมาเลย
กระโดดลงแล้วก็ขึ้นมา
มันมี
กะสิโดดอยู่เบิด
มีสีขาอยู่คอยเห็นสีขาอยู่อันหนึ่ง
ฮะ
สีขา
ตีคิงซื่อๆก็ถือกินอยู่หน้าเวทีหน้า
เขาเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
อุ้งอิงนะกินน้ำหอมเพิ่นน่ะ
ไปดูปะ
ไปด้วยเหรอ
อย่าชวนไปเด้อ <laughs> ไปด้วยเหรอ
ไปด้วยเหรอ
นี่งูอยู่ข้างร้านเครื่องสำอางนี่
นี่ไหม ไปด้วยเหรอ
ไป
ซุปเปอร์ตีแตก พาเขาพาไป
คือว่าเออมันปวด
มือเรานางเข้มอยู่บ่นี้โทรโทรบอกน้องเอานางเข้มมาให้
พี่จี้ซุปเปอร์ตีแตกไหมหน่อย
เลือดออกคุณเด้อขันมานั่น
แม่แม่หน่อยบ่รู้สึกโต
พ่อ
มึนไปเบิดเลย
พ่อเอกขอ
ช้าดิจ้ะ
วินเหรอ
พ่อเอก
ค่ะ
พ่อเอก
เอา
มึนเนี่ย
ไปปลูกปอ
พ่อหยอกแล้ว
เบิ่งตีน เบิ่งตีนบ่ อิหยัง
เราเห็นเราใจค่ะยาให้มือแล้วเราสุดแล้ว
คำว่าสุดเป็นภาษาบังไฟกันผู้ใดบ่เข้าใจก็จิบ่รู้
แปลว่า
เบิดแล้ว
ก็แม่นไหมก็สุดแล้วก็เบิดแล้วไหม
เบิดแล้ว
เออ
อย่า
และอันตรงนี้มันเป็นอหย่างมาดำ
เอาหนูใส่สร้อยแล้วเหรอ ขอดูหน่อย
พาไปซื้อสวยอะ
นี่เหมือนกันเลย
ว่าขนาดสามสิบเก้าบาท
บอลดำ
ดำ
มากหลายพญานาค
นี่เงยหัว
พ่อใหญ่คิว
เดี๋ยวเดี๋ยวกิ้วใส่ตัวเล็กๆนี่แหละ
ไข่
เพราะว่าไอ้กิ้วตัวเล็กไง
เออ
มากหลายคิวชอบพญานาค
ไม่เห็นนะไข่ไข่เต็มท้อง
ได้พาไปซื้อสอยมาใส่ร้านกิ๊กชอบหันแหวนที่อยู่ยิงไปแวมหันน่ะ
งามใครคือเจ้าของเนาะคือไหม
ฉันใส่บ่ได้ เพราะว่าฉันมุดต่ำ
เดี๋ยวก็ถอดทิ้งก็เลยไปซื้ออันที่ให้ใส่เดี๋ยวก็ถอดทิ้ง
ฉันมุดต่ำฉันเลยใส่บ่ได้ดอก
มันใจเขาจริงเขาจริง
วันนี้เขา
ขาดไม่ได้
ชม
พอกพอกพอกผ้าผ่าน
ฟรีป่ะมื้อเนี่ยทำบุญการกุศล
ทำบุญทำบุญทำบุญ
ติ๊กดอก
อืมกินดอกไม้การกุศลเนาะ
ติ๊กดอกไม้การกุศลแล้วแต่ศรัทธาจ้ะยี่สิบบาทก็ได้
หลายค่ะ
I love my job
ว่าภาษาเทพอีก
I love my job
โอ้
เข้าไปหาแต่งตัวไว้ไว้
ย อีแป๊บนึงขอนั่งพักกัน สิเขาเป็นจังไง
ไปสิไปขี่กับพี่หมอน
นี่มันเป็นดอกแน่นี่นะค่ะฮู้
เดี๋ยวเขาหัวหันหน้ามาส่งสายตาใส่เอื้อยเด้พูนเจ้าต้องเว้ากับแม่พูน
หูอยู่หูอยู่
สิมาฮู้จั่งใดคนปวดท้องอยู่
แล้วก็ปวดคือกัน
แต่ซัง
เอาหักไหมหัก
ไปไปหาแต่งหน้า
หักแล้วใส่ขวดแล้วก็เทใส่ถุง
ปิดม่าน
งั้นก็เสียบไว้นี่เสียบไว้นี่เดี๋ยวจะหักเอง
พี่มาลาไปโลกแม่ก็ย่างหนี้เลยเลย
บ่หนีดอกอยู่นี่ล่ะสิเฮ็ดมาลัยปวดท้องขี้
แต่มันคงยังเหลืออยู่ตัวนี้
ท้องไวไวไปเอาหาเอาไปปิดประตู
ไอเลิฟไม่เจ้า
บอกเพิ่นมาแซ่บ
เอาขึ้นไปรถน้ำได้ปะฮะเอาขึ้นไปรถน้ำได้ปะ
แซ่บ ข้าวเหนียวมีขายบ่
ถามข่อยบอตั้งแต่ข่อยมาฮอดนี่
บ้านได้ย่างไปใส่อยู่
ข้อยบ่ทันได้อาบน้ำอยู่
น้ำก็ยังไม่ได้อาบอยู่
อ้ายหิวข้าวบ่
กินแล้วเมื่อกี้ได้ครึ่งหนึ่งไอ้ไอ้ถ้วยไอ้ถ้วยที่เธอซื้อมาเห็นไหมนั่นแหละพี่ชายแกซื้อมาให้สกินได้ครึ่งเดียว
ไอ้ถ้วยที่หนูหนูไม่ได้ซื้อพ่อเอกซื้อ
ไอ้ที่ เออไอ้ที่ไอ้ที่กินข้าวกันอ่ะ นั่นแหละถ้วยนั่นแหละฉันกินได้ครึ่งเดียว
มีแต่มันเอกมันคือไปซื้อมีแต่มันมา ฮะ
โอ้ย.